สอนวาดภาพระบายสีปลาวัวายยุกิมิ s a ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดปลาขึ้นมาก่อนค่ะโดยครูพี่เพื่อนจะใช้ปากกาเมจิกสีดำในการวาดนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรือปากกาลูกเลื่อนสีดำแทนได้เลยค่ะ

เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะปลาวัวของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนว่าดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ